The Legend of Futian ตอนที่ 1849 อารมณ์ สำนักอาณาสวรรค์วันนั้นสงบและเงียบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในลานภายในสำนักร่างสองร่างนั่งเงียบๆบนม้านั่งพวกเขาเอนหลังบนม้านั่งและดูผ่อนคลายเป็นพิเศษ ข้าได้ยินเรื่องใหญ่เกิดขึ้นข้างนอกทำไมเจ้ายังมีเวลานั่งอยู่ที่นี่ หวาเฟิงลิ่วมองไปที่เย่ฟู่เทียนและถามเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ในสำนักอนัสสวรรค์ชีวิตประจำวันของเขาผ่อนคลายมากเขาไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกไม่มีใครบอกเขาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในครั้งนี้เช่นกัน ท่านอาจารย์ท่านค่อนข้างแก่แล้วแน่นอนข้าควรใช้เวลากับเจ้าให้มากขึ้นเย่ฟู่เทียนตอบพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ตอนนี้เจ้ากำลังสาปแช่งข้าอยู่หรือเปล่าหวาเฟิงลิ่วถาม ไม่ข้าไม่เคยกล้าทำอย่างนั้นด้วยสภาพปัจจุบันของท่านท่านอาจารย์ท่านจะต้องมีอายุยืนยาวกว่าศิษย์ของท่านอาย่างแน่นอนเย่ฟู่เทียนตอบพร้อมกับหัวเราะ ตอนนี้ข้าไม่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเจ้าควรเป็นคนที่อายุยืนยาวขึ้นหวาเฟิงลิ่วถอนหายใจ เย่ฟู่เทียนคนเดียวก่อตั้งสำนักอนาสวรรค์ตั้งแต่เขามาที่นี่ก็มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นสิ่งต่างๆไปมาและสิ่งต่างๆไม่เคยสงบลงเขารู้ว่าเย่ฟู่เทียนกำลังประสบปัญหามากมายและมีภาระหน้าที่มากมาย เมื่อได้เห็นเจียวี่และเย่ฟู่เทียนที่ใกล้ชิดและสนิทสนมกันมากขึ้นหวาเฟิงลิ่วก็ไม่เสียใจในชีวิตของเขาเนียนอยู่ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนันโตเวินยินถังหลานและตัวเขาเองล้วนเกษียณแล้วถ้ามันเป็นไปได้จริงๆเขาไม่รังเกียจที่จะใช้ชีวิตให้น้อยลงสัก 2-3 ปีตราบใดที่เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆสามารถอยู่อย่างสงบสุข มีผู้อาวุโสอย่างเจ้าที่พูดถึงสิทธิ์ของพวกเขาเช่นเจ้าหรือไม่เย่ฟู่เทียนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ช่วยไม่ได้เจ้าเป็นตัวสร้างปันมากเกินไปหวาเฟิงลิ่วกล่าวในขณะที่เขาพูดอย่างไม่ตั้งใจคำพูดของเขานั้นลึกซึ้งและมีความหมายอย่างมากคนที่เข้าใจเย่ฟู่เทียนมากที่สุดน่าจะเป็นหวาเฟิงลิ่ว แน่นอนว่ามันเป็นเพียงการเตือนความจำเขาจะไม่พยายามโน้มน้าวให้เย่ฟู่เทียนช่วยไม่ได้เพราะเขาเกิดมาไม่ทอนรมดาดังนั้นเขาจึงต้องเผชิญชะตากรรมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แน่นอนถ้าข้าซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเจ้าไม่อยู่เจ้าควรจำไว้ว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขาส่ายหัวและหัวเราะหวาเฟิงลิ่วเหลือบมองเย่ฟู่เทียนหลังจากได้ยินคำพูดของเขาและถามว่าเจ้าจะทำอะไรตอนนี้ ไม่มีอะไรมากข้าอาจจะออกไปและจะหายไปสักพักเย่ฟู่เทียนตอบ การจัดเตรียมหลังจากหวาเฟิงลิ่วจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนอีกครั้ง เย่ฟู่เทียนพูดไม่ออกดูเหมือนว่าหวาเฟิงลิ่วได้พัฒนาบาดแผลทางจิตใจ ท่านอาจารย์ท่านคือบุคคลที่จะเป็นพ่อตาของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เย่ฟู่เทียนมองไปที่หวาเฟิงลิ่วอย่างไรก็ตามมหาวาเฟิงลิ่วยังคงจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขา ดวงตาของเขาเปลี่ยนจากดวงตาที่สบายๆและขี้เกียจก่อนหน้านี้เป็นดวงตาคู่หนึ่งที่ลึกล้ำและเจาะลึกซึ่งทั้งสองจ้องตรงไปที่เย่ฟู่เทียนราวกับพยายามจะมองทะลุผ่านเขา ข้าไม่เด็กแล้วไม่เป็นไรเจ้าเพิ่งพบเจวี่เมื่อไม่นานมานี้หวาเฟิงลิ่วมองไปที่เย่ฟู่เทียน จริงๆไม่มีอะไรต้องกังวลยู่เฟียนขัดจังหวะเมื่อได้ยินการสนทนาระหว่างทั้งสองหวาเจียวี่และเนียนอยู่ก็จับมือกันดวงตาที่สวยงามของหวาเจียวี่และการจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนเธอไม่พูดได้แต่มองเขาเงียบๆเย่ฟู่เทียนยื่นมือของเขาและดึงเจียวี่เข้ามาใกล้เขามากขึ้น หวาเจียวี่ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงไปด้านข้างของเย่ฟู่เทียนอย่างอ่อนโยนและเชื่อฟังเธอคุกเข่าและวางศีรษะบนตักของเย่ฟู่เทียน ทั้งสองคนสนิทสนมกันอย่างไม่น่าเชื่อหลังจากใช้เวลาหลายวันหลายคืนด้วยกันแม้ว่าหวาเจียวี่จะจำอะไรไม่ได้มากนักเธอก็ยังถือว่าเย่ฟู่เทียนและหวาเฟิงลิ่วสนิทที่สุดกับเธอมากที่สุดและเพื่อให้แม่นยำยิ่งขึ้นคือตระกูลเดียวของเธอ แค่เธอไม่มีความทรงจำ เจียวี่ถ้าข้าไม่อยู่ที่นี่เจ้าไม่ควรกลับไปที่ท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมเพื่อฝึกฝนเพียงแค่อยู่ในสำนักอนาสวรรค์เจ้าสามารถหายาได้หากมีปัญหาใดๆเจ้าสามารถยื่นมือออกไปหาจักรพรรดิได้เย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างอ่อนโยนขณะที่เขาลูบผมของหวาเจียวี่อย่างนุ่มนวล หวาเจียวี่เงยหน้าขึ้นและจ้องไปที่ดวงตาของเย่ฟู่เทียนด้วยดวงตาที่สวยงามของเธออย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอเห็นคือรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเย่ฟู่เทียนและยื่นให้เธอที่เอื้อมมือไปแตะใบหน้าที่บอบบางของเธอเบาๆซึ่งดูเหมือนว่ามันจะหักได้หากสัมผัสเพียงเล็กน้อยเย่ฟู่เทียนมีความสุขกับช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักเช่นนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าหวาเจียวี่จะไม่รู้สึกถึงมันเธอจ้องมองที่เขาและพูดว่าไม่จะไปไหนข้าไปนะ เย่ฟู่เทียนรู้สึกอ่อนโยนในใจขณะที่ได้ยินคำพูดของหวาเจียวี่เขาทำหน้านิ่งและพูดว่าทำตัวดีๆหวาเจียวี่ส่ายหัวของเธอ พี่สะใภ้เจ้าจะไม่ทิ้งเหนียนอยู่ใช่ไหมหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเบิกตากว้างเธอเป็นคนสวยหญิงสาวคนนั้นเป็นสาวงามที่กำลังเบ่งบานอยู่แล้วดวงตาที่ละเอียดอ่อนและมีเสน่ห์ของเธอจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนเธอยังเข้าใจความหมายของการสนทนาด้วย อายุยังน้อยแต่ก็ซับซ้อนมากเย่ฟู่เทียนดึงเด็กออกมาแล้วพูดว่าเมื่อข้าไม่อยู่ที่นี่เจ้าต้องดูแลพี่สาวและอาจารย์ของเจ้าให้ดีเข้าใจไหม ไม่เนียนอยู่ส่ายหัวของเธอข้ายังเด็กอยู่ เย่ฟู่เทียนจ้องไปที่ดวงตาที่ไม่พอใจของเธอเขาไม่มีทางจัดการกับเธอเด็กคนนี้ฉลาดที่สุดเสมอและท่านจักรพรรดิก็ชอบเธอมากเช่นกัน ก็ดีเหมือนกันถ้าเจ้าไม่ต้องการในที่สุดเจ้าก็ต้องเติบโตขึ้นเย่ฟู่เทียนกล่าวเนียนอยู่มองไปที่เย่ฟู่เทียนนอด้วยสายตาไม่พอใจเล็กน้อยและถามว่าพี่เขยเจ้าจะละทิ้งเนียนอยู่และพี่สาวจริงๆหรือ ไม่มีทางข้าจะกลับมาหาพวกเจ้าเมื่อข้าทำภารกิจของข้าเสร็จแล้วเย่ฟู่เทียนตอบอย่างอ่อนโยนรอยยิ้มที่อ่อนโยนอยู่เสมอยังคงมีอยู่บนใบหน้าของเขาราวกับว่าเขาจงใจพยายามที่จะไม่กดดันพวกเขา ข้าจะไปเยี่ยมอาจารย์ท่านอื่นเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะยืนขึ้นหวาเจียวตามและลุกขึ้นแม้ว่าเธอจะไม่ปล่อยมือของเขาเนียนอยู่เลียนแบบเธอและจับมืออีกข้างของเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก็เหมือนมีภรรยาอยู่ข้างหนึ่งและมีคนรักอยู่อีกข้างหนึ่ง เอาล่ะพวกเจ้าทั้งสองจะไปกับข้ายู่เฟียนพาพวกเขาสองคนไปกับเขาและออกจากสถานที่พวกเขามาถึงฉีซวนกังและที่พักของตระกูลของเขา ฉีซวนกังและผู้อาวุโสสองสามคนอยู่ที่นั่นเฟยเสียเพิ่งกลับมาหลังจากฝึกฝนที่บ้านของเฉินหลัวเสียเธอนั่งข้างฉีซวนกัง เมื่อเห็นเย่ฟู่เทียนมาถึงแล้วหยานหยวนและหนานใจซึ่งทั้งคู่ต่างก็ฝึกฝนอยู่ด้านข้างก็เดินข้ามไปพวกเขายิ้มและตะโกนว่าน้องชาย พี่ใหญ่พี่รองเย่ฟู่เทียนเดินไปข้างหน้าแล้วตะโกนใส่ฉีซวนกังอาจารย์ ฉีซวนกังพูดกับเย่ฟู่เทียนและกล่าวว่านั่งลง ข้าจะทำเย่ฟู่เทียนนั่งลงเจียวนั่งเงียบๆข้างๆเขาในทางกลับกันเนียนอยู่ได้ไปหาเฟยเสียและเรียกศิษย์พี่เฟยเสียอย่างต่อเนื่อง อาจารย์ท่านจำการสนทนาครั้งก่อนของเราเกี่ยวกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขตได้หรือไม่อย่างไรก็ตามในตอนนี้เป็นการยากที่จะเผยแพร่คำสอนนี้ในเก้าอาณาจักรเย่ฟู่เทียนกล่าวหลายคนและหลายตระกูลไม่ต้องการเห็นสำนักอนัสสวรรค์ขึ้นสู่อำนาจ บางคนถึงกับผลักดันให้สำนักอนัสสวรรค์สลายและพังทลาย นั่นเป็นเรื่องปกติมนุษย์จะให้ความสำคัญกับตนเองโดยธรรมชาติและให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตนเป็นอันดับแรกอย่างอื่นตามมา หลังจากนั้นหากเจ้าต้องการฝึกฝนและเผยแพร่คำสอนของเราไปทั่วทั้งอาณาจักรมันจะส่งผลต่อประโยชน์ของคนมากมายอย่าง แน่นอนแม้ว่าจักรพรรดิตงจวงจะพิชิตและรวมโลกเขาก็ไม่สามารถทำให้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งเดียวได้อย่างงอแท้จริงอาณาจักรทั้ง9มีตระกูลที่แยกจากกันและอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันที่สุดเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดน่าจะเป็นเพียงแนวคิดในอุดมคติที่เหมาะสมกับภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งฉีซวนกังกล่าว เย่ฟู่เทียนพยักหน้าโลกก็ใหญ่เกินไปมีผู้ฝึกตนหลายคนและแต่ละคนก็แตกต่างจากคนอื่นดังนั้นจึงไม่สามารถถัวมอทุกคนเป็นหนึ่งเดียวได้ ท่านอาจารย์ท่านคิดว่าตงหวงมหาราชเป็นคนเช่นไรเย่ฟู่เทียนถาม คนที่มีพรสวรรค์และวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญอัจฉริยะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยบุคคลแบบนั้นไม่ใช่คนที่ข้าสามารถตัดสินได้ง่ายฉีซวนกังกล่าว และในแง่ของตัวเขาเองข้าไม่เคยพบเขามาก่อนดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วข้าไม่รู้อย่างไรก็ตามจากบันทึกเขาสามารถพูดได้ว่าเป็นตำนานของยุคสมัยหนึ่ง อย่างไรก็ตามจักรพรรดิเย่ชิงเย่ฟู่เทียนเปิดปากพูด นั่นไม่ชัดเจนช่วงเวลานั้นในประวัติศาสตร์ทศวรรษที่ผ่านมาเป็นความลับของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ผู้คนในอาณาจักรดั้งเดิมรู้เรื่องนี้น้อยลงบางทีมันอาจจะเป็นการปะทะกันในอุดมการณ์ของพวกเขาหรือบางทีอาจเป็นเหตุผลอื่นนอ ชีซวนกังตอบพร้อมกับถอนหายใจจักรพรรดิทั้งสองนี้เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยและการเริ่มต้นของอีกยุคหนึ่ง อย่างไรก็ตามจักรพรรดิยังชมล้มลงในขณะที่ตงหวงมหาราชดินแดนศักดิ์สิทธิ์มันเป็นหัวข้อต้องห้ามพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะเข้าใกล้ความจริง บางคนคาดเดาว่าตนสามารถมีความทุกข์และผ่านความยากลำบากร่วมกันได้แต่มิได้แบ่งปันทรัพย์สมบัติของตนอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ต้องการนายเพียงคนเดียว ท้ายที่สุดเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องธรรมดาอย่างไม่น่าเชื่อและเกิดขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามฉีซวนกังรู้สึกว่าอาจเป็นเพราะเหตุผลอื่นอย่างไรก็ตามจักรพรรดิทั้งสองไม่เคยปกติมาก่อน เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเบาๆเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดเผยความลับนี้ในขณะที่เขาอยู่ในอาณาจักรดั้งเดิมเขาจำเป็นต้องไปถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องติดต่อกับใครบางคนในระดับที่สูงขึ้น ท่านอาจารย์พี่น้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสำนักอนาสวรรค์ในอนาคตเจ้าต้องฝึกฝนอย่างใจเย็นหากสำนักอนาสวรรค์เผชิญกับวิกฤตในอนาคตโปรดจากไป เหตุผลที่ข้าก่อตั้งสำนักอนาสวรรค์ในตอนแรกคือการเผยแพร่อุดมการณ์ของเราเพื่อให้อาณาจักรอนาสวรรค์สามารถยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิใจภายใน9อาณาจักร อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอาณาจักรทั้ง9จะวุ่นวายมากขึ้นทุกวันไม่มีใครรู้อนาคตของสำนักอนาสวรรค์หากมีช่วงเวลาที่ไม่สามารถรักษาไว้ได้อีกต่อไปก็ปล่อยให้มันเป็นไปเย่ฟู่เทียนกล่าว ชีซวนกังมองไปที่เขาหยานแหวนและหนานใจก็มองไปที่เขาเช่นกันอากาศที่ไร้รูปร่างไหลเวียนอยู่รอบๆเฟยเสียยอ เฟยเสียหยุดพยายามมองมาที่ข้าเย่ฟู่เทียนยิ้มและพูดกับเฟยเสียขณะที่มองเข้าไปในดวงตาของเธอเธอสามารถมองเข้าไปในตัวเขาและเห็นอารมณ์ภายในที่แท้จริงของเขา ข้ารู้สึกแล้วเฟยเสียกล่าว เย่ฟู่เทียนฝืนยิ้มในขณะที่เขาส่ายหัวพรสวรรค์นี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆแล้วข้ารู้สึกยังไงเย่ฟู่เทียนถาม โดยสรุปไม่มีความเศร้าโศกและสิ้นหวังเฟยเสียตอบด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนเธอรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นและสำหรับเย่ฟู่เทียนที่จะแสดงอารมณ์นี้นี่หมายความว่าเขามีแผนจะจัดการกับมันหรือไม่ เจ้าน่าทึ่งมากเย่ฟู่เทียนพูดพร้อมกับหัวเราะ เจ้าวางแผนที่จะออกไปหรือไม่หยานหยวนถามเย่ฟู่เทียน บางทีเย่ฟู่เทียนตอบข้าจะต้องรบกวนพี่ชายเพื่อช่วยดูแลอาจารย์ในอนาคตแม้ว่าข้าจะไม่ได้ดูแลเขาเลยแม้แต่ตอนที่ข้าอยู่ที่นี่ เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้าชีสวนกลางพูดกับเย่ฟู่เทียนทำในสิ่งที่เจ้าต้องการจะทำแค่จำสิ่งที่ข้าบอกเจ้าครั้งล่าสุดไว้ ใช่ข้าจำได้เย่ฟู่เทียนพยักหน้า ผ่อนคลายเราจะดูแลตัวเองให้ดีชีซวนกังกล่าวอีกครั้งเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขาไม่ได้กังวลเรื่องชีซวนกังเลยจริงๆถึงตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วสิ่งเดียวที่เหลือคือการทำลายตระกูลเฉินเพื่อล้างแค้นให้อาจารย์ของเขา งั้นน้องชายขอลาก่อนเย่ฟู่เทียนลุกขึ้นและขอตัวหลังจากนั้นเขาก็ออกจากสถานที่ หลังจากที่เขาจากไปเฟยเสียก็จ้องมองที่หลังของเขาและพึมพำเบาว่าแต่มีความรู้สึกลังเลเล็กน้อยที่จะจากไปความกังวลและความเศร้า ชีซวนกังจ้องมองที่แผ่นหลังของเย่ฟู่เทียนบางทีเย่ฟู่เทียนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างจากพวกเขา อย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าเย่ฟู่เทียนจะจัดการกับมันอย่างเหมาะสมถึงตอนนี้เขาเป็นดาวเด่นที่สามารถมีอิทธิพลต่ออาณาจักรดั้งเดิมทั้งหมดได้เขาเติบโตขึ้นมากเกินไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา The Legend of Futian ตอนที่ 1850 ไม่มีทางหนี เย่ฟู่เทียนไปหาผู้ฝึกตนในเก้ารัฐเพื่อเยี่ยมโตซันสูเกอชิงเฟิงและกลุ่มและพูดคุยกับพวกเขาเพื่อเตรียมการเพิ่มเติมกับพวกเขา หลังจากนั้นเย่ฟู่เทียนกลับไปที่กระท่อมในสำนักอานัสสวรรค์เขาไปที่สถานที่สำหรับการฝึกฝนก่อนเซียชิงหยวนอกำลังฝึกฝนอยู่ที่นั่น เมื่อเห็นเย่ฟู่เทียนเข้ามาแสงแห่งชีวิตที่สวยงามของเซียชิงหยวนก็แยกย้ายกันไปและหายไปดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ปิดลงและดวงตาที่สวยงามของเธอก็ขยับไปที่เย่ฟู่เทียน นานแล้วที่ข้าไม่ได้คุยกับเจ้าองค์หญิงเย่ฟู่เทียนยิ้มและพูดกับเซี่ยชิงหยวน เซี่ยชิงหยวนรู้สึกแปลกนางมองไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าหญิงเพียงคนเดียว เย่ฟู่เทียนเข้าใจสิ่งที่เธอหมายถึงเขายิ้มและพูดว่าเมื่อก่อนข้าทะเลาะกับเจ้าบ่อยนะองค์หญิงทุกวันนี้ข้าเรียกเจ้าด้วยชื่อของเจ้าบ่อยขึ้นซึ่งจริงๆแล้วยากกว่าที่จะคุ้นเคยบางทีในจิตใต้สำนึกของข้าข้ายังถือว่าเจ้าเป็นเจ้าหญิง เซียชิงหยวนขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอดูไม่พอใจเธอพูดอย่างเย็นชาว่าถ้าเจ้าไม่มีเรื่องใดๆที่นี่ได้โปรดหยุดรบกวนการฝึกฝนของข้า ใช่นั่นเป็นความรู้สึกที่ข้ากำลังพูดถึงเย่ฟู่เทียนพูดพร้อมกับหัวเราะคิกคักเซียชิงหยวนมักพูดกับเขาแบบนี้ในอดีตเย็นชาและหยิ่งผยองดูเหมือนว่าเขาจะคุ้นเคยกับพลวัตระหว่างพวกเขาสองคนต่อมาเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปเขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าเหตุผลคืออะไร เซียชิงหยวนจ้องมองมาที่เขาผู้ชายคนนี้ไม่ได้แค่มาหาเธอเพียงเพื่อเขาจะได้ทะเลาะกับเธอใช่ไหม ใครจะไปคิดว่าแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีการได้สัมผัสกับความผันผวนของชีวิตและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากมายและเจ้าหญิงได้พิสูจน์เส้นทางของเธอแล้วและได้เป็นราชินีแล้วข้าก็ยังรู้สึกว่าเจ้าเย็นชาอยู่อย่างนั้นและเจ้าหญิงแสนสวยเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยเสียงหัวเราะ เมื่อเธออยู่ในสุสานของเหล่าทวยเทพจิตวิญญาณของเซียชิงหยวนหลอมรวมเข้ากับดอกบัวที่มีกรรมของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และเป็นที่ที่จักรพรรดิบัวผู้ยิ่งใหญ่นั่งเมื่อเขาไปถึงการหยั่งรู้ผลที่ได้คือเซียชิงหยวนแปลงร่างอย่างละเอียดและความเร็วในการฝึกฝนของเธอก็เพิ่มขึ้นในภายหลัง ตอนนี้เธออาจจะแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิเซีย เจ้าชมข้าเหรอเซียชิงหยวนถาม เย่ฟู่เทียนเดินข้างเธอและพูดว่าข้าเดาอย่างนั้นตอนนี้เจ้าหญิงได้พิสูจน์เส้นทางของเจ้าแล้วข้าขอถามเจ้าหน่อยได้ไหมว่าเจ้าได้ตัดสินใจวันที่ที่จะกลับไปยังอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยแล้วหรือยัง เซียชิงหยวนตกตะลึงร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อยและแสงในดวงตาของเธอดูเหมือนจะรีลงดูเหมือนว่าเธอจงใจหลีกเลี่ยงการจ้องมองของเย่ฟู่เทียนขณะที่เธอมองไปหาเขา เมื่อไหร่ที่เธอจะกลับไปยังอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย ถูกต้องทำไมเธอถึงยังอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้ตัดสินใจแล้วหรือว่าเธอจะจากไปเมื่อไปถึงเวทีเหรินหวงในตอนนี้เธอได้พิสูจน์ตัวเองแล้วและมาถึงขั้นนี้ ที่สำนักอนัสสวรรค์เธอเป็นราชินีแล้วทำไมเธอไม่กลับไปยังอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยเพื่อช่วยพ่อของเธอถ้าเธอกลับไปความแข็งแกร่งของเธอก็เพียงพอที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับอาณาจักรโดยรอบ แล้วทำไมเธอยังไม่จากไป ความรักและความเอาใจใส่ของจักรพรรดิเซี่ยที่มีต่อเจ้าหลายปีผ่านไปตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบเจ้าข้าแน่ใจว่าเขาคิดถึงเจ้ามาก สำนักอาณาสวรรค์มีค่ายกลการเคลื่อนย้ายยาที่เชื่อมต่อกับอาณาจักรมังกรแดงเจ้าสามารถกลับไปยังอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยหลังจากไปถึงอาณาจักรมังกรแดงนั่นจะทำให้การเดินทางของเจ้าเร็วขึ้นมาก ถ้าเจ้าหญิงต้องการกลับไปในสักวันหนึ่งอย่าลืมส่งเสียงเรียกข้าด้วยข้าจะส่งเจ้าออกไปเองเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน เซียชิงหยวนมองมาที่เขานิ่งเฉยราวกับต้องการจะมองทะลุผ่านเขา คราวนี้เย่ฟู่เทียนเป็นคนที่ตั้งใจหลีกเลี่ยงการจ้องมองของเธอราวกับว่าเขาไม่สามารถทนต่อการมองดวงตาคู่นั้นที่ดูเศร้าแต่งดงามยิ่งนัก ในขณะนั้นดวงตาของเซียชิงหยวนก็ไร้แสงดูเหมือนว่าเธอสูญเสียความสามารถทั้งหมดของการเป็นราชินีมันดูว่างเปล่าเล็กน้อย ใช่เธอควรจะจากไปตั้งนานแล้วทำไมเธอต้องรอจนกว่าเขาจะมาเร่งเธอ อย่างไรก็ตามเขาต้องการส่งเธอไปในเวลานั้นหรือไม่ เขาจะไม่ปล่อยให้หวาเจียวี่ไปอย่างแน่นอน ข้าจะไปในอีกไม่กี่วันเซียชิงหยวนกล่าวข้าจะฝึกฝนในอาณาจักรของจักรพรรดิเซียนในอนาคต ในฐานะราชินีในอาณาจักรจักรพรรดิเสียบเสียบของเธอจะสามารถพักผ่อนได้เธอสามารถไปเที่ยวชมข้างนอกได้เช่นกันมันดูดีมาก นั่นฟังดูดีเหมือนกันเจ้าหญิงเจ้าเลือกเวลาได้อย่าลืมแจ้งให้เราทราบเย่ฟู่เทียนกล่าวจากนั้นเขาพูดต่อถ้ามีโอกาสในอนาคตข้าจะไปเยี่ยมเจ้าในอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ย นั่นเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นหลังจากที่ข้ากลับไปที่อาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยข้าก็ไม่อยากเจอเจ้าอีกเซียชิงหยวนนกเล่าอย่างเย็นชาไม่ชัดเจนว่าเธอตั้งใจหรือไม่ เอาละองค์หญิงเจ้าไม่ควรใจบักนยุเทียนกล่าวพร้อมหัวเราะจากนั้นเขาก็พูดว่าเอาละข้าจะไม่รบกวนการฝึกฝนของเจ้าอีกต่อไป เมื่อพูดจบเขาก็ลุกขึ้นแล้วหันหลังเดินจากไปทันทีที่เขาหันกลับไปรอยยิ้มบนใบหน้าก็หายไปหลังจากนั้นเขาก็ถอนหายใจในใจ บางสิ่งรู้โดยธรรมชาติโดยไม่ต้องพูดอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต การส่งเซียชิงหยวนกลับไปฝึกฝนในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยถือเป็นการสิ้นสุดที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเขาหวังว่าเธอจะกลับไปโดยเร็วที่สุด เขารู้ว่าคำพูดของเขาในวันนี้เป็นอันตรายพวกเขาตั้งใจเขาหวังว่าเซียชิงหยวนจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวมากเกินไป เย่ฟู่เทียนออกจากสถานที่และมุ่งหน้าไปที่อื่นในกระท่อมนี้มีศิษย์หลายคนรวมทั้งนักบุญดาบศิษย์พี่รองซูเกอหมิงเย่ศิษย์พี่สพี่สามมู่กาสูงนอกจากนี้ยังมีหยูเซิงเย่อูเฉินและอีก 2-3 คนพวกเขามารวมตัวกันดูเหมือนกำลังพูดคุยกันอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นเย่ฟู่เทียนมาถึงซูเกอหมิงเย่ก็เหลือบมองเขาด้วยรอยยิ้มก่อนจะถามว่าทำรอบไหม ใช่เย่ฟู่เทียนพยักหน้าข้าเพิ่งกลับมาจากบ้านของชิงหยวน เจ้าพูดอะไรซูเกอหมิงเย่จ้องมองที่เย่ฟู่เทียนอย่างสงสัย เย่ฟู่เทียนมองไปที่รอยยิ้มจางๆของศิษย์พี่สองของเขาและฝืนยิ้มก่อนจะตอบข้าถามเธอว่าเมื่อไหร่ที่เธอจะกลับไปที่อาณาจักรของจักรพรรดิเซียเพื่อฝึกฝน ทำไมซูเกอหมิงเย่เข้าใจเจตนาของเขาหลังจากได้ยินคำตอบของเขาเธอรู้ว่าเย่ฟู่เทียนต้องการวางแผนและทำสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องเสมออย่างไรก็ตามทุกคนจะเลือกและไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องวางแผน หยูเซิงเย่ฟู่เทียนก็ตะโกนออกมาหยูเซิงเงยหน้าขึ้นมองเขา ถ้าเหมยติงต้องการพาเจ้าไปฝึกฝนเจ้าก็ควรไปกับเขาเย่ฟู่เทียนกล่าวกับหยูเซิง หยูเซิงไม่ตอบทันทีหลังจากได้ยินคำพูดของเขาแต่เขาดูครุ่นคิดราวกับว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาจะไปกับเหมยติง เขาไม่รู้ ในขณะนั้นเขาไม่มีคำตอบแม้ว่าเขาจะมีนิสัยชอบฟังเย่ฟู่เทียนแต่คราวนี้เขาไม่เห็นด้วยในทันที ในเวลานั้นกูตงหลิวซึ่งอยู่ด้านข้างก็ตะโกนว่าน้องชายคนเล็กเย่ฟู่เทียนมองมาที่เขาจากนั้นกูตงหลิวกล่าวต่อเจ้ามั่นใจได้จริงๆว่าจะไม่มีการสูญเสีย ไม่น่าจะเป็นปัญหาเย่ฟู่เทียนตอบ เจ้าหมายความว่ายังไงกูดหลิวไม่พออย่างชัดเจนกับคำตอบของเย่ฟู่เทียนคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันแน่นคำตอบขององค์เย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะบ่งบอกว่าเขาเองก็ไม่มั่นใจ นี่ไม่ใช่คำตอบที่กูตงหลิวต้องการมิฉะนั้นเขาไม่ต้องการให้เย่ฟู่เทียนเสี่ยงตัวเองนอกจากนี้สำหรับเหตุการณ์สำคัญเช่นนี้ ไม่มีปัญหาเย่ฟู่เทียนตอบหลังจากสังเกตเห็นการจ้องมองของพี่สามเขาคิดในใจว่ามันไม่สำคัญหรอกก็ว่าเมื่อไหร่ศิษย์พี่ยังคงสง่างามอยู่เสมอมันเหมือนกับเมื่อเราฝึกฝนในกระท่อมเหลือบมองจากศิษย์พี่และไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ศิษย์พี่ยังคงมีสถานะค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกคนมีผู้พิชิตและพี่รองเป็นผู้พิชิตของศิษย์พี่ ถูกต้องในที่สุดกูตงหลิวก็พยักหน้าอย่างน่าพอใจเนื่องจากเย่ฟู่เทียนมั่นใจมากเขาก็จะเชื่อเช่นกัน ต่อไปก็เหลือแต่ดู วันเวลาผ่านไปและนอกเหนือจากการใช้เวลาเพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างเย่ฟู่เทียนได้รับการฝึกฝน สำนักอาณัสวรรค์สงบและเงียบมากอย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในอาณาจักรรอบนอก ผู้ฝึกฝนหลายคนได้รวมตัวกันในเมืองอาณาสวรรค์ไม่มีใครรู้ว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่อยู่กี่คน ข่าวการต่อสู้ระหว่างสามตระกูลไฮเปอร์ที่แข็งแกร่งได้แพร่กระจายไปทั่วเก้าอาณาจักรแล้วชื่อของเย่ฟู่เทียนเป็นความรู้ทั่วไปไม่มีวิญญาณใดที่อยู่ใต้ฟ้าไม่รู้จักชื่อของเขา อย่างไรก็ตามอัจฉริยะที่เหลือเชื่อซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่มีใครเทียบได้ในยุคนั้นผู้ซึ่งพลิกกระแสของการต่อสู้ของอาณาจักรดั้งเดิมทั้งหมดด้วยตัวเขาเองไม่ได้รับการรักษาที่เขาสมควรได้รับ ตรงกันข้ามเขาต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ครึ่งหนึ่งของตระกูลชั้นนำของอาณาจักรดั้งเดิมพยายามสร้างปัญหากับเขาทั้งหมดในเวลาเดียวกัน มันถูกประณามจากผู้คนนับไม่ถ้วนตระกูลชั้นนำของอาณาจักรดั้งเดิมนั้นทำสิ่งนี้อย่างแน่นอนที่สุดเพราะพวกเขากลัวพรสวรรค์ของเย่ฟู่เทียนหลังจากที่แสดงความแข็งแกร่งก่อนหน้านี้ พวกเขาทั้งหมดปรารถนาให้เย่ฟู่เทียนเสียชีวิต ตอนนี้ภายในเมืองอนัสวรรค์ผู้ฝึกตนของแต่ละฝ่ายมาถึงแล้วพวกเขาจ้องมองและจ้องมองทุกย่างก้าวที่สำนักอนัสวรรค์ทำทุกวัน เย่ฟู่เทียนไม่มีโอกาสหลบหนีทันทีที่เขาแสดงสัญญาณว่าจะหลบหนีคนเหล่านั้นก็จะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป เมืองอนัสวรรค์ทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยพายุที่มองไม่เห็นพายุและฝนกำลังจะมา เมื่อถึงเวลาตระกูลชั้นนำก็ปรากฏตัวขึ้นรอบๆสำนักอนัสวรรค์ก่อนจะสังหารเย่ฟู่เทียน อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยพายุเช่นนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งอุดมคติของพวกเขายังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงราวกับว่ามันจะไม่ล่มสลาย นอกจากนั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแอ่งคุ้มดิกของพวกเขายังคงสงบและเงียบสงบอยู่ภายในไม่มีอาการวิตกกังวลหรือกระสับกระส่าย ไม่มีใครพยายามที่จะออกหรือหลบหนีแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเช่นกันกฎที่กำหนดโดยเจ้าหญิงเรียกร้องงอให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับการคุ้มครอง หลายคนในสำนักอนัสวรรค์ยังคงคุยกันถึงการต่อสู้ที่มุ่งเป้าไปที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับจำนวนผู้ฝึกตนที่เกี่ยวข้องและวิธีที่เย่ฟู่เทียนรอดชีวิตจากการสังหารเหรินหวงระดับสูงหลังจากปล่อยเจตจำนงของงอจักรพรรดิยิ่งไปกว่านั้นด้วยความช่วยเหลือของเหมยติง แต่คราวนี้ล่ะ ค่ายของศัตรูน่ากลัวกว่ามากยิ่งกว่านั้นพวกเขาตั้งใจที่จะฆ่าเย่ฟู่เทียนเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ตระกูลอื่นที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็ถูกบังคับให้ร่วมมือกัน เย่ฟู่เทียนจะรอดหรือไม่ ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง สำนักอานัสวรรค์เงียบเช่นเคยนอกสำนักสำนักฉนันสวรรค์ผู้ฝึกตนจำนวนมากยืนอยู่ในอากาศสูงขณะที่คนอื่นๆอีกก็หลายคนประจำการอยู่บนพื้น พวกเขาทั้งหมดมองไปที่สำนักอนัสหวันดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งอุดมคติสำหรับอาณาจักรอนัสวรรค์นั้นเงียบสงบเช่นเคยราวกับว่ามันเป็นเพียงแค่วันอื่น อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันที่ทั้งสองฝ่ายจะได้พบกันและต่อสู้กัน ด้วยสำนักอนัสวรรค์ที่เป็นศูนย์กลางรังสีแห่งอนัตถูกปล่อยออกมาก่อนที่พวกเขาจะถูกผลักเข้าไปในนั้นของพลังเหล่านี้มาจากทุกทิศทุกทางและแทรกซึมทุกสถานที่ พวกเขายังคงจ้องมองที่สำนักทันทีที่เย่ฟู่เทียนก้าวออกจากสำนักอนัสวรรค์ผู้ฝึกฝนจากทุกฝ่ายจะรู้ทันที นั่นคือเหตุผลที่คราวนี้เย่ฟู่เทียนหนีไม่พ้น